รักยิ้มของเธอ Falling Into Your Smile ซีรีส์รักโรแมนติกแนวอีสปอร์ตจากจีนแผ่นดินใหญ่ ที่รับรองว่าเสิร์ฟความฟินอินทะลุจอแน่นอน รักยิ้มของเธอ บอกเล่าเรื่องราวของถงเหยา สาวน้อยวัย 22 ปี ที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเข้าเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตในลีกอาชีพ องเหมียวจิอารีนา ในอดีตนั้น เธอเคยพัวพันกับเจี้ยนหยาง ผู้เป็นทั้งแฟนและอาจารย์ ที่คอยสอนให้เธอเรียนรู้เกมนี้ แต่แล้ววันหนึ่ง เกมองเหมียวจิอารีนากลับแย่งแฟนหนุ่มของเธอไปอย่างหน้าตาเฉย เวลาที่ไม่มีให้กันเพราะเกม หลังจากเลิกรา ทงเหยาจึงได้ให้คำมั่นสัญญา ว่าจากนี้จะไม่มีแฟนเป็นคนในวงการอีสปอร์ตอีก ซึ่งในโลกของนักแข่งเกม โดยย่อ ทีมของประเทศจีน มี 3 ทีมที่มีความโดดเด่นมากๆ ทีมแรกคือ ZGDX ทีม CK และทีม YQCB ซึ่งสมาชิกทั้ง 3 ทีมนี้เป็นผู้ชายทั้งหมด เนื่องจากในวงการไม่คิดว่าผู้หญิงนั้นจะมีความสามารถมากพอที่จะเล่นเกมอีสปอร์ต แต่หลายปีให้หลัง ZGDX ทีมระดับท็อปของประเทศ กลับยื่นมือทาบทามให้ถงเหยา สาวน้อยนักเล่นเกม เข้าไปเล่นตำแหน่งเลนกลาง แทนที่เทพหมิง ดาวเด่นผู้มากความสามารถของทีม ที่ถอนตัวจากการแข่งขัน เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่ข้อมือ ในช่วงแรก ถงเหยาก็ยังคงลังเลที่จะตอบตกลง อันเนื่องมาจากแม่ของเธอนั้นไม่เห็นพ้องที่จะให้ลูกสาวมาทำงานในสายงานเกิดใหม่ อีกทั้งวงการอีสปอร์ตลีกอาชีพของจีนเอง ก็ยังไม่เคยมีผู้เล่นเพศหญิงมาก่อนในประวัติศาสตร์ แต่แล้วความฝันอันแรงกล้าที่อยากให้ทีมคว้าแชมป์ของเทพหมิงก็ได้ผลักดันให้เธอนั้นตอบตกลงเข้าร่วมทีม ZGDX การเป็นผู้เล่นหญิงเพียงคนเดียวในสนามนั้นไม่ได้ง่ายเลย เพราะเธอนั้นต้องโดนกดดันจากแฟนคลับ เนื่องจากพวกเขานั้นไม่ไว้วางใจในความสามารถของถงเหยา เธอจึงต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองกลายเป็นที่ยอมรับของแฟนคลับและคนในทีม ถงเหยาได้พี่ใหญ่ของทีมอย่างลู่ซือเฉิง มาคอยดูแลกำกับและให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด จนความรู้สึกของทั้งสองที่มีต่อกัน มันเกินเลยกว่าคำว่ากัปตันและลูกทีม ถงเหยาถูกกดดันมาโดยตลอด แต่แล้วความพยายามก็ไม่ทรยศเธอ นอกจากจะพิสูจน์ความสามารถในการเล่นอีสปอร์ตของผู้หญิงได้แล้ว เธอยังตกหนุ่มๆทั้งวงการและนอกวงการได้อย่างล้นหลาม แถมด้วยความพิเศษใส่ไข่คือ เธอนั้นยังได้เป็นแฟนกับกัปตันทีมลู่ซือเฉิง เพิ่มความอิจฉาให้กับแฟนคลับผู้หญิง เป็นเท่าทวีคูณจริงๆ รักยิ้มของเธอ ดัดแปลงมาจากนวนิยายที่มีชื่อว่า You Are Beautiful When You Smile ซึ่งเป็นผลงานของฉินเม่ย นำแสดงโดยสวีข่าย เฉิงเซียว และจ๋ายเซียวเหวิน มีทั้งหมด 36 ตอน พากย์ไทยและซับไทย สามารถรับชมได้ทาง WeTV รักยิ้มของเธอก็ออนแอร์จบแล้วเช่นกันค่ะ เป็นเรื่องที่ตอบโจทย์คนดูซีรีส์แบบสบายๆ ถึงแม้ว่าการเล่าเรื่องสลับกับเกม แต่ว่าเราก็ไม่ได้งงนะคะ คือสามารถกดข้ามในส่วนของการเล่นเกมไปได้เลย แต่ว่าจริงๆอ่ะแอนแนะนำนะว่าให้ดูจะดีกว่า เพราะว่าทีมงานสร้างเกมออกมาได้สมจริงมาก รู้ๆกันใช่ไหมว่า Tencent นั้นเป็นบริษัทเกี่ยวกับเกม การออกแบบตัวละครในเกม บวกกับการเล่าเรื่อง ฉากต่อสู้และรูปแบบตัวละครในเกม น่ารักและน่าสนุกมาก ดูจบแล้วอยากโหลดเกมมาเล่นเลยอ่ะ คือมันดูน่าสนุกมากๆเลย เนื้อเรื่องก็จะไม่ได้เน้นอีสปอร์ตหรือว่าการแข่งขันอย่างเดียวนะ ส่วนตัวแอดคิดว่ามันจะเน้นไปที่มิตรภาพและความรักของพระนางมากกว่าค่ะ โดยส่วนตัวแอดตามดูซีรีส์จีนแนวอีสปอร์ตมาแล้วหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเกมเดือดทะยานฝัน เทพยุทธเซียนกลอรี่ นายเย็นชากับยายปลาหมึก ถึงจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่ารอยยิ้มของเธอก็ไม่ได้น่าเบื่อเลยสักนิดค่ะ เนื้อเรื่องด่านหน้าจะมีพื้นฐานมาจากอีสปอร์ต แต่เบื้องหลังนั้นคือทีม เพื่อนร่วมทีมที่น่าทึ่ง ไม่ใช่เล่าแค่เส้นทางความรักระหว่างนักแสดงนำหลักเท่านั้น แต่ว่าทีมงานยังถ่ายทอดให้คนดู ได้เห็นถึงมิตรภาพ ความขบขัน ความเศร้าสร้อย การให้อภัยและการเสียสละ รวมถึงเส้นทางของนักกีฬาอีสปอร์ตมืออาชีพ สู่การคว้าลีกแชมป์โลก การเล่าเรื่องบางอย่างในซีรีส์แอดก็แอบคิดนะว่ามันเป็นเหมือนการประชดอะไรบางอย่างหรือเปล่า ตัวอย่างเช่นแฟนเกมออนไลน์ที่คลั่งไคล้ชีวิตส่วนตัวและรูปลักษณ์ของ ตัวนักกีฬาอีสปอร์ตมากกว่าสิ่งที่พวกเขาพยายามจะทำออกมาอย่างมืออาชีพค่ะ ประมาณเรื่องของเจี้ยนหยาง เขากังวลว่าตัวเองนั้นจะถูกแฟนเกมต่อว่า เรื่องที่มีแฟนเนื่องจากว่าแฟนเกมคือคลั่งไคล้มาก คือไม่อยากให้ นักกีฬามืออาชีพที่ตัวเองชื่นชอบออกไปมีแฟนเพราะว่ากลัวเดี๋ยวว่าจะไม่ สนใจเกมคือจะสนใจแฟนมากกว่าค่ะไอเรื่องนี้มันก็ทำให้เจี้ยนหยางกังวลค่ะว่าจะถูกแฟนเกมต่อว่าก็เลยห่างเหินกับทงเหยาจนเลิกรากันไปค่ะแล้วก็ลู่ซือเฉิงที่คบกับทงเหยาระหว่างนั้นก็ถูกคนในโลกออนไลน์พูดถึงและต่อว่าแบบไร้เหตุผลสิ้นดีค่ะรวมถึงส่งของมาทำร้ายตัวทงเหยาด้วยมันสื่อให้เห็นเลยว่าการคลั่งไคล้ไร้เหตุผลของแฟนคลับกลับเป็นอุปสรรคใหญ่สุดต่อศิลปินหรือคนที่พวกเขารักแต่ในเวลาเดียวกันการเล่าเรื่องหรือว่าปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับความ คลั่งไคล้ชีวิตส่วนตัวแบบนี้แอดคิดว่า เหมือนซีรีส์จะโฟกัสเรื่องแฟนด้อมหญิงมากกว่าการเล่นเกมนะคะแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นทีมงานก็เล่าเรื่องในส่วนของมิตรภาพระหว่างคนในทีมและคู่แข่งได้ค่อนข้างดีพอสมควรค่ะความสัมพันธ์ของทีมแม้จะดูน่าอึดอัดมากในช่วงแรกแต่หลังจากผ่านความเข้าใจผิดและอุปสรรคต่างๆนานาทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นค่ะ จุดเด่นที่สุดของซีรีส์เรื่องนี้เลยก็คือมีอาหารตาค่อนข้างมากไม่ใช่ค่อนข้างมากแต่คือมากมาก อีกทั้งนะซีรีส์ยังรวมเหล่าไอดอลน้องใหม่ในวงการเอาไว้เยอะพอสมควรเลยค่ะนักแสดงหลายคนก็มาจากรายการเฟ้นหาไอดอลของประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นจ๋ายเซียวเหวินเหยาฉือหากคุณกำลังมองหาซีรีส์ที่มีอาหารตาเยอะๆก็ต้องมีซีรีส์เรื่องนี้อยู่ในลิสต์แน่นอนค่ะ หนุ่มๆหล่อเยอะมากหล่อมากละลานตาเลือกไม่ถูกเลยนะว่าจะเอาใครดีทุกตัวละครคือ ดูดีมีเสน่ห์น่าหลงใหลมากค่ะซึ่งตัวละครก็ไม่มีใครโดดเด่นไปมากกว่ากันนะแบบทุกคนมี part เป็นของตัวเองถึงแม้ว่านักแสดงสมทบจะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่นักแสดงสมทบแต่พวกเขาก็มีเรื่องราวที่บอกเล่าเป็นตัวของตัวเองค่ะหากใครชอบซีรีส์ที่มีนักแสดงหน้าตาดีเยอะๆก็แนะนำเรื่องนี้อีกเสียงเลย อีกหนึ่งจุดเด่นที่เห็นได้ชัดมากในรักยิ้มของเธอก็คงจะเป็นในเรื่องของโปสเตอร์และการโปรโมทของซีรีส์ค่ะทีมงานสร้างโปสเตอร์ได้เหมือนมีการจัดการแข่งขันจริงๆโปสเตอร์งานละเอียดการโปรโมทต่างๆสามารถดึงดูดคนดูเข้ามารับชมซีรีส์ได้แบบเยอะมากๆแอชชื่นชอบโปสเตอร์ทีมแข่งขันในเรื่องที่สุดค่ะสวยงามสมจริงอย่างกับว่าจะมีการแข่งขันจริงๆอย่างนั้นน่ะ แล้วก็แอดค่อนข้างมั่นใจว่าครีเอเตอร์และโปรดิวเซอร์ทุ่มเงินจำนวนมากในเพลงประกอบซีรีส์ค่ะ เพราะว่ามีบางเพลงที่ร้องโดยกลุ่มนักร้อง C-pop และ K-pop ที่โด่งดัง แถมยังมีรายชื่อเพลงยาวเหยียดเลยนะคะ ตัวอย่างเช่นวง K-pop WayV และ Seventeen กับ 2 บทเพลงทรงพลังสุดน่าฟัง ปลุกพลังความรู้สึกในตัวให้มันดีขึ้นจากเดิมได้มาก ซึ่งเพลงส่วนใหญ่ก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการแข่งขัน และพลังของตัวละครค่ะ จังหวะและความรู้สึกที่แข็งแกร่งของดนตรีในเพลงนั้น ยอดเยี่ยมจริงๆ โดยรวมนะ ใครที่ชื่นชอบซีรีส์แนวรักโรแมนติก อยากจะหาอาหารตาอาหารใจ แอดก็แนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ แต่ถ้าใครที่เป็นสายอีสปอร์ตล้วน ก็สามารถข้ามเรื่องนี้ไปได้เลย เนื่องจากว่ามีฉากที่ขัดใจคนดู และขัดแย้งกับความเป็นจริงอยู่บ้าง แต่ในส่วนของการเล่าเรื่องเกี่ยวกับมิตรภาพ ถือว่าค่อนข้างดีพอสมควร เคมีระหว่างพระนาง และความสัมพันธ์ของคนในทีม สามารถถ่ายทอดออกมาได้ดีในระดับหนึ่ง เอฟเฟกต์สำหรับฉากต่อสู้ ก็ทำออกมาได้ดี สมกับเป็นบริษัทเกมยักษ์ใหญ่ในจีน ดูจบแล้วมีความคิดว่าอยากจะหาโหลดเกมแบบเดียวกันกับในซีรีส์นะ อยากจะโหลดมาคือ จะไปหามาจากที่ไหนอะพูดแล้วอยากเล่นเกม คือทุกคนดูแล้วอยากเล่นเกมกันบ้างไหมอะส่วนตัวคือแอนอยากเล่นบ้าง Tencent ตัดสินใจได้ค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่านอกจากจะโปรโมทซีรีส์แล้ว ยังเป็นการโปรโมทเกมไปในตัวด้วย และที่ดีและยอดเยี่ยมที่สุด ก็คงจะเป็นเรื่องของเพลงประกอบซีรีส์ ตื่นเต้นมากตั้งแต่วินาทีแรกที่รู้ว่า Seventeen และ WayV จะมาร่วมร้องเพลงประกอบนะคะ แอนนี่ตั้งหน้าตั้งตารอเวลาที่เขาจะปล่อยเพลงลงแอปพลิเคชันและ YouTube เลยค่ะ คือแค่วงก็อยากฟังเพลงแล้วนะคะ แล้วเรื่องนี้จะบอกว่าฉากรักโรแมนติกคือฟินอินกระจายมาก คือแบบมันฟินสุดๆไปเลยดีต่อใจค่ะ ใครที่ชอบซีรีส์สายรักโรแมนติก ดราม่าคอมเมดี้เบาๆนะคะ ก็รีบตามเก็บเลยค่ะ รักยิ้มของเธอ Falling Into Your Smile สามารถติดตามรับชมซับไทยและพากย์ไทยได้ทาง WeTV